สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMooReview นะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำการ ต่อ Bluetooth ใน PC นะครับผมนะเป็น Bluetooth 4.0 นะครับของยี่ห้อ Ugreen นี่เลยนะครับ ก็ผมใช้มาสักพักแล้วแหละประมาณเดือนหนึ่งได้นะครับทีนี้ผมก็เลยหยิบมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ ใครที่เป็นสายเกมนะครับที่มี PC อยู่นะครับแล้วก็เล่นจอยนะครับ PlayStation เหมือนผมนะครับแล้วต้องการ Bluetooth เข้ากับ PC เนี่ยคือ PC เครื่องใหญ่ที่เราประกอบมาเนี่ยมันไม่มี Bluetooth ในตัวถูกไหมดังนั้นเราต้องหา Bluetooth a d o n g e r แบบเนี้ยมาต่อนะครับ ทีนี้ผมก็ไปหาในเพจเกมนะครับเพจที่ขายจอยเพจอะไรต่างๆราคาเป็นพันเลยนะราคา600ราคา800นะครับทีนี้นะครับผมไปซื้อของ Ugreen เนี่ยผมก็เลยตัดสินใจ ผมไม่เคยเห็นใครรีวิวไว้เลยผมก็เลยลองผิดลองถูกเอาเองดีกว่านะครับก็เลยไปซื้อมานะครับเป็น Bluetooth 4.0 นะครับราคา100นิดๆราคาหลักร้อยร้อยนิดๆเองนะ120หรือ140ประมาณนี้บวกลบนะครับ แล้วถ้าใครดูรีวิวแล้วจบแล้วเนี่ยอยากได้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปไปกดสั่งซื้อได้เลยมีทั้ง Bluetooth 5.0 มีทั้ง Bluetooth 4.0 นะครับ ทีนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับตัวนี้มันต่อยังไงนะครับผมจะทำในคอมให้ดูเลย ต่อยังไงเชื่อมต่อได้ไหมนะครับแล้วก็เชื่อมต่อใน Bluetooth ใส่จอยได้จริงๆไหม แล้วก็ตัวนี้มีดียังไงนะครับสมมุติว่าเปิด คอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ PC นะครับ อยากเอาเสียงเนี่ยออก Bluetooth ลำโพง Bluetooth ยังได้เลยนะครับผมนะคือมันเป็นตัว Bluetooth ดีๆนี่แหละนะครับโอเคจะมีข้างในมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเลยนะครับ ผมไม่ต้องแกะกล่องให้ดูนะครับถ้าซื้อมาแรกๆเนี่ยมันเป็นกล่องมาให้นะอันนี้ผมแกะกล่องแล้วนะครับทีนี้ก็เปิดออกดูได้เลยนะครับ ก็ข้างในก็จะเป็นตรงนี้ ผมไม่ขอสลับมุมกล้องแล้วกันนะเพราะว่ากล้องมีตัวเดียว <laughs> เดี๋ยวมันจะได้ย้ายกล้องบ่อยนะครับเดี๋ยวจะหากล้องมาไว้ข้างบนเอาไว้ส่องลงนะครับโอเค ทีนี้นะครับก็แกะออกมานะครับเนี่ย Bluetooth ก็จะติดอยู่อย่างนี้เลยนะแกะออกมาดูเลยอันนี้เป็น Bluetooth 4.0 นะผมอ่ะ มันมี 5.0 ด้วยนะครับ เป็นแบบนี้เท่านี้เองนะครับดึงออกมาเลยเนี่ยหัวก็จะเป็นเท่านี้นะครับ เท่านี้เลยจริงๆนะครับโอเค ฟึบทีนี้ก็จะมีแผ่น driver นะเอามาไว้ให้ก็ไม่ได้ใช้หรอกครับเสียบเข้าใช้ได้เลย Windows 10 นะ เนี่ย ของ Ugreen นะครับผมนะโอเค ทีนี้นะครับผมจะสวมเข้าไปที่ ก็เอาสวมเข้าช่อง Bluetooth ของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เดี๋ยวนะผมสวมก่อนนะ โอเคผมสวมเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับเห็นไหมผมสวมเรียบร้อยแล้วนะผมอาจจะไม่ได้อันนี้ให้ดูนะครับโอเคนะครับทีนี้ครับผมก็เข้าไปในคอมพิวเตอร์ของผมแล้วนะครับ ทีนี้นะครับทุกคนจะสังเกตไหมเวลายังไม่ได้ใส่ Bluetooth เนี่ย สัญลักษณ์ตรงนี้ยังไม่ขึ้นนะสัญลักษณ์ตรงนี้ยังไม่ขึ้น Bluetooth เนี่ยเดี๋ยวผมลองถอดออกให้ดูเลยก็ได้ ปึ๊ดเนี่ยเห็นไหมครับหายไปแล้วครับ สัญลักษณ์ Bluetooth ตรงนี้จะหายไปนะครับทีนี้ผมจะเสียบ Bluetooth เข้านะครับ เสียบ Bluetooth เข้าเลยนะครับ ปึ๊บ ทีนี้ก็จะขึ้น Bluetooth มาตรงนี้อ่ะเอาลงไปก่อนให้เรียบร้อย อ่ะมันมาโผล่ตรงนี้ซะละนะไม่เป็นไรนะครับ โอเค คลิกลูกศรขึ้นมาเนี่ยคลิกลูกศรขึ้นมาอ่ะก็จะเจอ Bluetooth แล้วเห็นไหมครับตรงนี้นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไป ทีนี้ก็ คลิกเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็น ดูซิเกมผมขึ้นมาเพียบเลยอะไรไม่รู้เนี่ย โอเคทีนี้นะครับคลิกขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับให้เรานะครับมาที่จอยของเรานะครับ มาที่จอยของเรา PlayStation เนี่ยต้องกดจอยต้องกดปุ่มตรงนี้ตรงกลางแล้วก็กดปุ่มตรงนี้คำว่าแชร์นะครับกดพร้อมกันนะครับ อ่ะ มันก็จะกระพริบแบบนี้นะครับให้เรานะครับ ไป add ตรงนี้นะครับ add ตรงนี้นะ add แล้วก็ไปที่ Bluetooth นะครับ มันก็จะขึ้นจอยมาแล้วครับ wireless นะครับตรงนี้คลิกได้เลยนะครับ ปึ้งมันก็จะเด้งมาเรียบร้อยนะครับไฟของจอยเราก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นั่นเอง นะครับจอย PlayStation ก็จะติดขึ้นมาแบบนี้ครับให้เราทำการกดดันเลยนะครับผมดันโอเค ทีนี้จะใช้งานจริงได้ยังไงนะครับจะใช้งานจริงได้ไหมนะครับให้เราไปติดตั้ง Input Maple มานะครับผมนะแอป Input Maple นะครับ ให้คลิกเข้าไปเลยนะครับ ดับเบิลคลิก อ่ะอันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้นานแล้วนะเดี๋ยวเผื่อมันผิดพลาดยังไงผมต้องขออภัยนะครับโอเค อ่ะรอสักครู่มันหมุนอยู่นะครับ สักครู่นะครับ อ่ะเด้งมารัวๆเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับ อ๋อมันอาจจะแจ้งเตือนสถานะแบตหรือเปล่านะครับ ติดขึ้นมาแล้วนะครับไฟก็ติดนะทีนี้ให้เราไปที่ Tool นะครับ แล้วก็ สักครู่ไปที่ Tool นะ มาที่ Tool นะครับมาที่ Wireless ไม่ใช่สินี่เห็นไหมผมไม่ได้ใช้นานนี่ไหมครับ มาที่ตรงนี้ อ่ะตรงนี้ถูกต้องแล้วครับ ออกก่อนนะครับมาที่ Tool นะครับมาที่ตรงนี้นะครับInput X Input Test นะครับ มันก็จะขึ้นรูปจอยมาแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะกดจอยให้ดูเลย Analog ขวานะครับเห็นไหมมันจะขึ้นเป็นจอยจะขึ้นเป็นของ จอย Xbox นะครับ หมุนตรงนี้ครับตรงนี้เห็นไหม แล้วก็ดูในจอผมเห็นไหมใช้ได้นะครับ อันนี้คือต่อ Bluetooth นะครับกด Analog ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม BA นะครับปุ่ม X ปุ่มจ่ายบอลปุ่มยิง ได้นะครับ ก็คือโอ้โหตอบสนองเร็วมากนะนี่ครับตอบสนองเร็วมากเลยนะครับ ทีนี้ก็ออกได้นะครับออกได้เนี่ย ปุ๊บนะครับ ถ้าออกปุ๊บมันก็จะไฟก็จะดับนะครับทีนี้ถ้าเราเข้า Input Maple เนี่ยเราต้องเชื่อมต่อใหม่นะครับ กด remove ใหม่นะครับ กด remove นะครับ ทีนี้นะครับก็ทำการกดปุ่มข้างกลางแล้วก็กดปุ่มแชร์ใหม่นะครับให้มันกระพริบนะครับ นะครับเดี๋ยวสักครู่นะ อ่ะกดเชื่อมต่อใหม่ อ่ะเดี๋ยวผมเชื่อมต่อใหม่สักครู่นะครับ Bluetooth อ่ะกดเชื่อมต่อ โอเคกด done นะครับได้แล้วนะครับก็จอยติดแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เช็คใน Input Maple ให้เรียบร้อยนะครับทีนี้ผมจะลองเข้าเกม FIFA ออนไลน์ลองดู ไม่รู้จะเข้าได้ไหม ไม่ได้นะครับผมไม่ได้เข้านานนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับทุกคนก็มันเข้าได้นะครับทีนี้สักครู่นะ โอ้ไม่ได้เลยนะครับ เข้า FIFA ออนไลน์ไม่ได้โอเคนะครับทุกคนสำหรับเจ้า Bluetooth 4.0 นี้ก็ต่อจอยอะไรได้ โอเคเลยนะครับราคา100กว่าบาท100นิดๆนะครับ ถ้าเป็น Bluetooth 5.0 ก็จะประมาณ170นะครับอันนี้ก็จะ140เนาะ เมื่อกี้ตัดไปเนี่ยทีแรกเนี่ยผมว่าจะทดลองเกม FIFA ออนไลน์ให้ดูนะครับทีนี้ ผมกลัวแบบว่าผมเคยทำคลิปเกมลงช่องหลักผมแล้วช่อง MrMoo Channel นะ มันให้เราเป็นคลิปเด็กนะครับทีนี้มัน มีผลต่อช่องนะครับ ก็ ทีแรกว่าจะลองเกม FIFA ออนไลน์ให้ดูสักหน่อยนะครับก็ไม่ลองดีกว่านะครับทีนี้ก็เอาให้ทุกคนรู้ว่ามันเชื่อมต่อกับจอยเชื่อมต่อกับลำโพงได้แน่นอนครับตัวนี้100กว่าบาทไปซื้อได้เลยนะครับผมลิงก์เนี่ยอยู่ใต้คลิปนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ไปสั่งซื้อได้เลยไปกดใน Lazada ได้เลยนะครับก็รอดูช่วง เดือนที่มันลดหรือว่าช่วงเวลาที่มันลดเนี่ยก็ไปกดรีบกดสั่งซื้อได้เลยนะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว Bluetooth เจ้า Bluetooth Dongle ตัวนี้นะครับเอาไว้ใช้กับจอย PS4 นะครับใน PC ของเราเพราะว่า PC ของเราเนี่ยมันไม่มี Bluetooth อยู่แล้วนะครับก็หาอุปกรณ์เสริมแบบนี้มาใช้ได้ในราคาถูกนะครับบางเพจนี่ขายแบบโหหลักพันเลยนะผมไม่หาเห็นหรือจะเอาของแท้แบบ มันไม่มีของแท้ของปลอมหรอกครับตัวนี้ก็คือของ Ugreen แท้ๆเลยนะครับผมนะแต่ถ้าของแท้ของ Xbox อย่างเงี้ยมันก็ราคาหลักพันใช่ไหมเราไม่ต้องไปขนาดนั้นนะครับเอาแค่นี้เล่นได้แล้วนะครับผมยังขึ้นแรง สูงๆได้เลยนะครับเพราะเจ้า Bluetooth อันนี้มันอยู่ที่ฝีมือเนาะ โอเคก็ประมาณนี้ไปกดสั่งซื้อได้เลยนะครับลิงก์ใต้คลิปนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ